ป้าโถอ่อนซ่อนพี่น้องกับเอ้าไปยังนับบัดเนี่ย
ก็ เขาหนาวแต่กูบ่หนาว
จะว่า
แต่ว่าอย่าเบิ่งขากูเด้
เป็นอย่างคือบางสัน
กูว่ามันปลาคอเผา
โอ้ยเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเจ้าเป็นไผมาจากไหนเจ้าคือมาเกิดตั้งเวทีข่อยเนี่ย
เอา กูก็คนแถวนี่แหละคนพื้นที่นี่แหละ
ฮะคนที่แถวนี้ตี
เออ
ว่าย
คนบ้านโพสีนี่แหละ
คนบ้านพ่อสี
เออ
พุ่นน่ะป้าถูกถึงใจหลายอยู่ข้างล่างเออ โอ้
มีแต่ลูกหลานกูตั้ง
มีแต่ลูกหลานเจ้าที่ครับยาย
ปิดขีดตะแล่นี่แหละ
เป็นอย่าง <laughs> เอ้ยหน่อยหาทวงเขา
<laughs> เอ้านี่เมียกับนั่นได้นี่
เฮ้ยแม่กำนันมาตี
เออ มาว่าบูนี่ผัวผู้ขาก็ได้
ป้า
กำนันจริงอยู่แต่กำนันจริง
แม่กำนันติง
เออ
ห่วยแมนบอลล่ะเนี่ย
สิแม่นตัวเขาบอกกู
จะห่วย
เป็นจะไดพี่น้องเอ้ย เอ้าไปจะไดอีหละ นี่ก็ลูกสาวกูตัวนี้
ลูกสาวลูกสาวปีกายดียสาวน้อยเพชรปันแพง
เออ ไปอยู่ใช้เดี๋ยวนี้ กูไม่ได้เบิ้งหน้าแล้วกูเบิ้งหมองอื่นกูเด่น
แน่โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเบิ้งหน้าตัว
<laughs> หยอกเล่นดอกลูกหลาน เอออยู่ใช้หล่ะมาหลายคนบ่ สองคน
เพิ่นมาสองคน
คือมาหน่อยแท้
เอา
คือบ่มาจากกลุ่มหนึ่ง
เพิ่นกะขี่มอไซค์มาเนาะบ่ได้รถใหญ่มาเนาะ
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีปีใหม่กับบ่ทันได้สาย เอาพี่น้องบ้านโน้นสว่างอยู่สาย
โอ้พี่ยกข้างหน้าพี่ครับยาย
พ่อสี
ผู้น่ะพ่อสีพี่น้องเอ้ยพี่น้องไทยบ้านเจ้าของตัวนั้นน่ะ
อาทุ่งโปง
ป้าตัวยุปุ่นยุปุ่นครับฟังปุ่น
จ้างในเด้อหมอลำหาเบิ่งตะบ้านอื่นเขาหลาย
ได้กันนะ ภาษีจ้างอยู่ภาษีจ้างอยู่
จ้างย้ำใด
นี่ละนี่ละแล้วงั้นนี่ละกลับไปนี้เซ็นสัญญาเลยทันที
ที่ปีไม่ปีหน้าบุญจิจ้างนั่น
ปีแมนจ้าปีไม่ปีนา
หายใจไว้เด้อเป็นจ้างปีไม่ปีหน้า
คือแต่ว่าจังสัน
ลูกผู้ใดนี่มันเป็นตะออมใส่ปีนะสูสองคน
จะว้ายเนาะคนบ่เป็นหัวบ่เป็นกบจะไปออมเส้นปีจังไดเนาะ
เอออ้าวพี่น้องเอ้ยเขามาเหมือนไปทางนอกนั่น
พี่น้องกำลังเข้ามา
เออ
กำลังกินข้าวแรงอยู่ครับยาย
จริงๆแล้วคันกูเป็นม้าดามนี่กูปล่อยฟรีเลยเนี่ยกูไม่เห็นแบบนี้เนี่ย
จะเอา ปล่อยฟรีจังไดปล่อยฟรีจังไดอยากให้พี่น้องร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำตัว
เอาใส่หัวในที่ละ
เอา
ก็ปล่อยฟรีเปิดฟรีให้คนเขามามีเท่าใดเขาวัดกันว่าฟรี
เออ
เพราะเขามาหมดแล้วเขาก็ปิดบัตร
เออเอาจังไหนต่อไปบ้าเนี่ย
เก็บบัตรออกแล้วบัตร
เออเนี่ยจ้ะของแท้เก็บบัตรออกบัตรละ300ก็ได้ตัว
ไว้ เอาเลยล่ะ ใช่ป่ะพวกชีติเออเอากินเลยล่ะกินเลย ตีง่ายกินบ่ได้ล่ะเอ้ยอยากอยู่แต่ว่ามันกินบ่ได้
จะ
ขันกินปุ๊บเนี่ย500ไปเลยแล้วเนี่ยในกระเป๋านี่ถึงหัก นี่เอาได้แต่เงินล่ะเอ้ย
เออ
<laughs> เอาโอ
เออ้
ยเนาะ
อุ้ยเอาตัวพี่น้องไผ่เนาะ
หอมหอมหอมง่ายแน่ด่ะ บ่ยายกินบ่ได้ยายกินบ่ได้
โอ้ยเนาะ
เออ เออนั่นเอา
โอ้ขอบพระคุณครับ
ใช่บ้านเดียวกันว่ากันไป
พี่แต่พี่น้องไทยบ้านเดียวกันเบิร์ดอะไรอยู่แถวนี้
ง่ายก็มาโดนละละ
มาหอดตัวละติครับยาย
เออเนี่ยมีคนถือหวยบ่งวดว่างมากน่ะวันที่2น่ะ มีบ่
มีบ่
มีจัด
มี เออ
กูว่าแล้ว
เป็นอย่าง
จ้างก็บ่ถือ
เอาไปก็จะว่าจากมาถึง
แต่ว่ามาเมื่อนี้นั่น กูก็ว่างวดหน้านี่เด้
เป็นอย่างกว่าหนาไม่เป็นอย่างครับ
มันสิออกแล้ว
เจ้าจะว่าจะได้เลขดีเลขเด็ดแต่ว่า
เอ้ากูไปในวัดโพธิ์ศรีนี่กูไปอาบน้ำอยู่ในวัด
ในวัดเขาเนี่ย
เออเจ้าอาวาสเจ้าหันหูจักกูพร้อม
อูจะว่าจะสั่นสิถอยจะว่าพระบอกเลขตัวครับได้
มึงอย่าเว่าดังไหลเลยกูสิเคลื่อน
จะห่วยได้เลขอย่างเอาซิมก็ได้ตัวเอาพี่น้องในยี่นี่เพิ่นก็อยากได้นั่นคือกันตัว
เออที่แรกกูก็ว่าสิไปขอพรเพิ่น
เออเป็นจังไหนครับอันนี้
บัดนี้เพิ่นว่าพรหมดแล้วโยมยังแต่มีทีนพะนะ
โอ้
ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาเพิ่นก็ได้ยินแต่ว่าอันเอายกมือขึ้นโยมมาสั่น
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสามมาพะนะ
จะห่วย
งวดสิมานี่แหละ
เลขสามที่ตี
เออ
อันสามมาเนี่ยว่าอันนี้อันบ้ามังอันนี้คือเลขสามเลขนี่วะที่
นี่แล้ว
ห่วยคือบ่เนาะครับได้
ว่ากูก็ได้ตัวเดียวไปแล่นมันก็จะบ่ได้หลาย
เออ
คันซื้อสองตัวสิไข่อยู่ จักสิเอาตัวไหนใส่ไว้
เฮ็ดจังไหนครับได้มาเนี่ย
คอยเห็นโถน้ำชาตั้งอยู่ข้างเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง
ธรรมดาละพี่น้องเอ้ยอย่าจมเห็นของอย่างนี้ดีก็อยากถวายพระเออ
คอยก็ลิ้นน้ำชาเนาะกำลังลิ้นอยู่น่ะเพิ่นท่วงคอยได้บัด
เออพระจวว่าจังไหนครับได้
โยมระวังหกนะ
เว้ย
ห่วย3663
ผมว่าบ่แม่นอีหลีติครับได้3663
3กับ8ตัวเดียวกัน68ก็ได้
เออตีไปวิเคราะห์ไป เออ
แต่ว่ากูก็บ่ซื้อ
เอาเปลี่ยนคือบ่สื่อครับได้เลขดีเลขเด็ดปะนี่
แม่ซื้อได้ก็บ่ถือ ตั้งแต่ถามพี่น้องอยู่นี่มีบ่ได้ถือเลขบ่กับมีจัดอยู่นี่ หูบ่ว่าเป็นอย่างมันจะบ่ถือกัน
เอาเป็นอย่างคือจังบ่ถือครับได้จะว่ากับฟังกันนะ
พี่น้องคือกันตอนหวยเขาสิออกเคยวิเคราะห์เคยสังเกตจะเถื่อบอกว่าเป็นอย่างมันจะบ่ถือน้ำเขา
นั่งอยู่นี่วิเคราะห์เบิดสังเกตเบิดครับก่อนสู่ออกเลขไทยสองตัวก่อนสู่ออกรางวัลที่หนึ่งฟังเบิด
นี่ หูกูสองหูนี่กูฟังคักฟังแน่
ขอยกับฟังคือกันขอยคือจังบ่แปลก
แม่กูว่าแล้วเป็นอย่างกูจังบ่ถือมันย้อนมันจังสีเองว่าสนอก
มันเป็นได้เด้อครับได้
ขณะนี้ประธานกรรมการได้ทำการเสี่ยงลูกบอลหมดทั้ง6หลัก เขาเสี่ยงไว้เบิดแล้วพี่น้อง เสี่ยงลูกหนึ่งลูกเดียวใครบ่ว่าดอกเสี่ยงแม่มัน6ลูกว่า
เออ <laughs> แม่นตัวละครับยาย
ขย้อนกูบ่ถึงน้ำเขาจักเทื่อหรอแม่
งวดสองงวดก็บ่ถึงนั่นติ
เออ บักลา บักลาแม่อยู่ไหนลูก แม่อยู่ไหนลูก
เอาเบี้ยแล้วบาดนี้ลูกก็เสียหาย
แม่มีผัวยังลูก
จะไหวคือว่าจังซั่น
ซื้อจังใดนี่ลูกผู้ใดซื้อจังใดซื้อหยังก็แล้วแต่เราอย่าไปซื้อเสลิมเด้อเขาสิบอกเด้อ
เอาไปยังขึ้นเสลิมอะไรครับยาย
พี่น้องนั่งอยู่นี่มีลูกเล็กเด็กแดงบอกกันอย่าหาซื้อเฉลิมเพราะว่าเขาวัดบ่ได้พระบ่มัก
เจ้ายุทธเดี๋ยวนี้พี่น้องข่อยนี่หมู่บ้านมาก่อนได้ยังเขาวัดเลยครับผมไปทำบุญเสยครับ
มึงบ่เคยเห็นที่เขาเขียนติดป้ายประกาศบอกอยู่ทั่วไป
เขาเขียนติดไปอยู่บางไหนเดี๋ยวนี้
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติมันซื้ออำเภอเขาแต่ละโอ้ยเนาะ เอามาแปลไปเบิดหาบอกเพิ่นซื้อเฉลิมมันดีกันว่า คักเถอะดอก
เป็นจังไดมือนี่แล่นมาจังได300 กิโล
เลย
เป็นกับมาเป็นคือกันเนาะของกูก็คือกัน เบรกกับว่าอยู่หาขวามึงไอ้เกือบต่ำเขา
ใช่ตอนหน้าหวัด
เบรกกูแตก บัดแต่นี่ก็จักสีเฮ็ดจะได้หาสร้างสมก็บ่ได้
เฮ็ดจังไหนบัดครับยาย
กูก็ได้คิมล็อกอยู่ในรถกูนั่นแล้วบีบไว้ข้างนึงแล่นมาสามล้อน่ะ
จะ
ฉลาดใช่ไหมกูก็ได้เกือบมาบ่หอดเขาหนตัว
เป็นหอดสร้างซ่อมรถประเดียวเนี่ย
เฮ็ดเองตัวมือกูดำปีอยู่นี่
ว่าให้มาเป็นมัสยากันแต่นอกบ้านนี้
แม่ข้าเอ้ย เป็นจะได้ดีใจน้ำนะเด้อมือนี้คนหลาย
โอ้ยดีใจจังใดเจ้าดีใจจังใด
ขายของดีๆเนี่ย
ลูกชิ้นวะสนี่จนแมงวันตอมแล้วบ่ได้ขายครับยาย
ขายบ่ได้ติ
ขายบ่ได้
เอาจังสี่สาแม่ข้า
บ่มา
คันเจ้าว่าอยากยืนขาแข็งแบบนี้เจ้าเก็บของเมียนของเดี๋ยวนี้เลยกันคอยบอก
ห่วยเจ้าพิสูจน์สิครับยาย
มี
ไปพี่น้องครับมีปากกาเขียนปากกามีหมึกเขียนหมึกติดป้ายไว้บอร์ดใหญ่ๆเลยเขียนว่ายังไงครับ
เอาเมจิเขียนติดป้ายประกาศสีขาวไว้หนาทุกล้านเลยเขียนไว้ว่า
เขียนว่า
โลงทาน
จะ ขอบคุณเจ้าภาพครับผมขอบคุณ
ขันบ่เบิดเตะปากอีมอดโลด
ขอบคุณ
นี่เด้เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
มาดามซื้อจังไดเนาะมาดาม ซื้ออูโอ้มาดามอูขอบคุณหลายๆเด้อที่เอาเงินมาให้ง่าย
เจ้าภาพ ครับ ครับ
มื่อนี้จังน้อยคนกับสิเขามาหลายอยู่ดิเพิ่นกำลังตื่นกัน
เด็ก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  น้องบัวลำพู เที่ยวเด็ก
นะ จับฉลาก6 ทุ่ม มีอะไรมั่งจ๊ะ ไฟเผือก
Under dark
แม่นยังเอ๊ะ
highway,
เอ้า
Kuwinchi my hair,
โอ้ยเนาะ
แม่นอย่างเอก
ยังอีกเนาะบัดนี้
with some bells and kalitas,
เอาพี่น้องน้องบัวลำพูมาหลายแต่ เนาะบัด
rising up Korea,
ห่วย
up ahead is distance, South is smiling light, head to head down beside the queue, is enough on the night,
ผู้ใดล่ะ
is this so surround?
หัวเจ้าติยาย
Is enough some bell.
เอาละ
Doubting to myself to behave is not good to behave.
อ๋อ
Teaching and can dance to show me way.
เดี๋ยว
The people wishes.
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่บอกแฟนมาดามกู
นี่ ละนี่ละมาน้ำเจ้าภาพนี่ละครับผมป้าตัวจริงเสียงจริงตัวนี้โอ้ยครับสวัสดีครับผม
No, thank you so much. Okay,
Thank you, thank you.
the Thailand.
อ๋อ
Okay.
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแฟนมาดามอูเด้อนี่
ลงเครื่องมาเป็นแม่บัดมาดเปิดมาน้ำเจ้าภาพ
I want to sing a song for Madam, okay?
มันก็เป็นแปลกๆเนาะ
Because I กุ้มใจกับไอ้ฮุนเซนอยู่ไม่เบา
เจ้า ไหว
ขอบคุณรางวัลที่ให้มา 40 บาท for you second hand โอเค
ป้า ตัว
Second hand เขาแซกเยอะแล้วมองมาแซะอันนี้ดูหน่อย
เจ้า
โอ้ย
Thank you so much. โอเค เดี๋ยวฉัน โอ้มาดามใช่ไหม
เออ
มาดามมาดาม
มาดาม โอเค
มา
มาดามยังสาวสวยอยู่เนาะ เป็นคนบุญใจดีมากสะเดาะเคราะห์อีกสัก200สวยเลย
จ้า จ้า จ้า
เดี๋ยว
มาดามเป็นคนผิวคล้ำๆแต่ว่าจิตใจงดงามมาก
อืม
อ่า
มาดามดูกระเป๋าตังค์ว่าเหลือเท่าไหร่ กระเป๋าตังค์อยู่เหลือเท่าไหร่ โอเค ฉันชอบคุณเป็นอย่างมาก I love you มาดาม
โอ้ยมีหอดทรงจุบ
ห่วยเห็นว่าจะจ่ายค่าหมอลำแล้วเนี่ยน่ะ
เออ
Yes.
สุดยอดเลยเนี่ย
Okay, what's your name?
กดกดกด
กด โอเค I can sing a song.
Yes. โอ้
Do you know and you understand? Okay.
เดี๋ยว
โอ้ยมันคือบทถองกับภาษาอังกฤษแต่นอกบ้านเนี่ย
อันจังสิเพลงเมื่อกี้ร้องมาย่ายกับมือตึบเลยพี่น้องนั่งอยู่นี่กับมือตึบ
แมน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 ครับแมน
อันห้องเป็นภาษาหลักกับแปลไทยให้จังหน่อยเนี่ยพ่
Okay.
อย่ายเข้าใจเนี่ย
I can translate language. Okay.
โอเคเอาไปเจอท่อนบาจ้า
Okay.
ไอ้ยังก่อนได้ยิน
ไปเจอท่อนบาเนี่ย เอา
On the dark rich highway
ไม่ยังอ่ะ
เออ
ค่ำคืนเดือนมืดบนถนนไฮเวย์
ครับโอ
อ๋อ้
คูวินชิไมแฮ
ไม่ยัง
บรรยากาศสายลมที่เย็นสบายสบาย
บรรยากาศกำลังดี
Cool wind in my air. โอเค
โอเคโอเค
One smell สุขลีตาช เขาอุ้มแมวเข้าในโลตัส
จักไหว ภาษาฝรั่งมีหอดอมแมวตี
มีเขารักสัตว์
เขาให้เอาเข่าอยู่ติ
เขาเป็นคนรักสัตว์มาก
ตี
อ๋อ
อ่า
ไรซินอตคูริเอ ไปซื้อน็อตให้อีเอ
จักไหว ไปซื้อน็อตไอ้เอ๋
ใช่
ไหวไม่เป็นแปลกๆแต่เนาะ
Upper head this stand และฝากซื้อตะกแตนทอด
เนี่ย
จักเอ้ยไหว
ด้วย
มันมีบ่ล่ะ
มีเพราะว่าเขาชอบตะกแตนปาตังก้าที่เอามาทอดกินนะมันอยากแดกตะกแตน
อ๋อ
จะ
นะ เสาซีสมาลิงไล่มันเสาสีจะซื้อมาให้ได้
เออเซาซี่ตั๊กแตนทอด
เฮดทูเฮดเตียวไม่ใส่ดิครีมไอ้ดุลกับเอดิตฝากซื้อครีม
เอาอีกแล้ว
จะว้ายไปหอดบักดุนก็บักดินละบาดเนี่ย
ท่อนที่6 Is enough on the night VCD น้องแนทอยู่ตรงไหน
เออ จะว่า ไปซื้อขี้แม่กันจะได้บ่หอดวิซีดีละบาด
ใช่แต่ก่อนมันมีซีดีน้องแนทมีตอนนี้มีออนไลน์เป็นลิงก์มีประมาณ 30,000 กว่าเรื่องไอ้โจมี
เออ
300,000 เรื่อง
จะ
ส่งให้คนนั้นคนนี้แล้วก็ บางคนไม่มีคู่ก็ไปชักว่าวกันชิบหายไปวอด
จะไว้ ไปหลายก็ไป
ชักว่าวเสียงสนูดัง
เออบ่ต้องส่งมาให้ข่อยเลย
อีซีสุริสราเรช
แปลว่าจะได้
ดูทีไรก็เสียงดังซูดซีดทุกที
ช่วย
โอ้
อีซินับซัมเบล ดูทีไรบอกว่าเสร็จเร็ว
จะว่า
Doubting to myself to be hell it not good to be here วันนั้นลืมล็อกก่อนดูกับในห้องสองคนกับเมียลูกเปิดประตูไปเจอร้อง
โอ้ยเนาะ
โอเค
โอ้ยมันฝรั่งปลอมตัวนี้
เออ
มาดาม โอเค come here มาดาม I want to say that for you about บักฮุนเซน โอเค
จะ เออ
ยังไปหามันอีกอยู่บักวุ้นเส้น
President Donald Trump โอเค Donald Trump is the heart is the president of the hell. Oh, and his European. I'm sorry so much. Okay, madam, come here.
ว่า
Come here, please. Okay. Where's your husband? Okay. Your husband at home. Oh, okay. เขาทำอะไรอยู่ล่ะสามีคุณน่ะ เขาดื่มเบียร์อยู่
ดิงดิง
เรียกให้เขามาหน่อย you come here, come here on the stage the front of okay
เออ โอ้ธรรมดาแหละครับพี่ น้อง
okay this moment, this moment come here เรียกเขามาขึ้นเวทีกับผมได้เลยนะ
มาน้ำกันมาน้ำกัน มาน้ำกันพี่น้องมาน้ำกัน
สามีคุณนะเขาชื่ออะไร เขาเป็นคนเต็มบาทไหม
จะไหว เต็มบาทเตัวโอ้ยเนาะ
ถ้าเขาเป็นคนไม่เต็มบาทก็จะเข้ากันกับผมได้สบายมาก โอเค จะสะเดาะเคราะห์เท่าไหร่ละโยม มิสเตอร์อะไรนะ มิสเตอร์ลอน โอเค มิสเตอร์ลอน come here, come here just moment okay on the stage okay มิสเตอร์ลอน you เอารางวัลมาให้ด่วนเลยเร็วๆ
จะไหวเนาะ
โอ้ย
ธรรมดาละเพิ่นมาน้ำกันเพิ่นว่าเออ
โอเค โอ้ย
เอาไม่ยังเนาะบัดเนี่ย
อะไรอ่ะ
มาแล้วบ่ล่ะมิสเตอร์ลอนนะแม่
ผมบ่ทันได้มาดอกมันดิ่งอยู่มันดิ่งอยู่
ห่วยเพิ่นกำลัง เออกำลัง welcome drink อยู่
เพราะว่ามาดามเขาชื่ออะไรนะมาดามเนี่ย
มาดามอู
มาดามอู
อุ
yes
มาดามอุครับแขกผู้มีเกียรติเป็นสุภาพสตรีที่ใจงดงามมากเป็นคนดีไม่สูงไม่ต่ำสูงประมาณ159เซนติเมตร
เออ ครับ
ชอบใส่ชุดขาวเป็นคนที่จิตใจขาวสะอาดงดงาม มาดามอุเอ๋ย
เออ
เอาไป
เจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัย200 บาทมาดามอูเอ๋ยขอให้เจ้ามั่งเจ้ามีให้เจ้าร่ำเจ้ารวย หันมาพี่เจ้าอย่าไปกินเหล้า เมาโหแซวดอกน้ำหมูมาดามเอ้ยเจ้าเป็นอย่างคือไปฟอยอยู่พุ่นกะมาพี่หันยายไว้ มาดามเอ้ยเจ้านี่เป็นคนสง่าเบญจวรรณทางหางามทั้งหูทั้งตา
เออมาแล้วมาแล้ว
ก็เอามาอีกทำไมให้มันคบกันได้ไหม
จะ ไปยังงอกกลับขึ้นมาได้อีกตัวเดียวโอ้ยเนาะ
เออ
เพิ่นสิแจกอยู่เบิดคืนนั่นน่ะ
เออเพิ่นมากกับจับ
แจก
เดี๋ยวเข้าเมื่อเพียงเจ้า
ทีมงานเพิ่นดอกเออ
มา
ทีมงานมาดาม
เอ อมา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 แม่มันได้
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออคันรางวัลเข้าเป่าเป่าแล้วก็บอกอมิเตอร์ร้อนมาพี่แน่ เมเตอร์ร้อนเอ้ยเจ้านี่ดื่มเบียร์เมาขี้แตกขี้แตนยุพุ่นหน้าหันมาพี่หันยากายนะตอนนี้เมียของเจ้านั้นเจอุนั่นเพิ่นก็เมาขี้แตกขี้แตนอยู่นี่ล่ะ
เจ้าห่วย เจ้าโอ้ยมาแตกมาแตกห่วย
ฮะ
กำลังพอดีพอดี
กำลังพอดีเหงาลูกกี่มาออดแล้วคำออดน้ำกะซ้ำเติมมา
เออ
เออ
ดาราตลกวงสองดอกพี่น้องให้จำไว้ นะแม่นยาเหลือ
โอ้ยเนาะ แสดงสบัดมา
เอ๊ะ
โอ้ย
มาเถอะขวัญเอ้ยกู
อะอะไรขั้นหัวเหรอ
จะห่วย
มาได้ไหม
โอ้ยประเทศไทยเป็นคนไทยตัวเนี่ย
โอ้ยคนไทยตัวพี่บ้าผู้ใดว่าเป็นฝรั่งเนาะ
จะโอ้
เฮ้ย
ยเนาะ
มาหาตัวพี่ตัวน้องเว่า
อะ
เออ
ภาษาอังกฤษทดทวนอยู่
รางวัลเข้าเป้าแล้วบ่ล่ะ
ฮะ
ถ้าเข้าเป้าสิได้หนีแล้วนี่
ทีนี้เราบอก
ไปหากินข้าวอยู่ข้างหลังบุล่ะ
เออ
ครับผมนะฮะตอนนี้ ก็มอบหน้าที่ให้ ไปแล้วเด้อพ่อแม่เอ้ยบาน
ไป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 ถ่ายจุกขาหลังเออโอ้ยเนาะประเทศไทยมาตัวกัน
ไปถ่ายข้างหลังก่อน
เอาคือมาถ่ากูบัดนี้
ออกตัวมาเป็นภาษาอังกฤษเอาไปใส่ปะเนี่ย
เจอกันคลิปหน้าครับ
เออ
สวัสดีครับ
หนีจ้ะ
หนีดิ
ช่วงตลกนะครับผม
โอ้ยเนาะเอา